แบ็คแมนว่ะ
อัพทาวแบทแมนกัปตันอเมริกา
โอ้โหกัปตันอเมริกาเลยนะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ที่ย่างหมูย่าง <laughs> เห็นเป็นเหล็กๆนึกว่ามันเป็นตัวอะไร
อ๋อนึกว่าแบบพวกไอรอนแมนพวกอะไรพวกนี้นะ
ใช่ เห็นว่ามันมีหน้ามันมีจมูกมันมีลูกตามีปาก
คล้ายๆด้วย ใช่มีหน้ามึงสับสนมันคล้ายๆอยู่นะมองดีๆอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> มีสไปเดอร์แมนมีอะไรด้วยบะหมี่โหน่ง2025ครับผมกำลังคิดว่าวันนั้นผมไปชิมชุนหัวได้1แจ๊บวันนี้ผมหวังว่าบะหมี่โหน่งจะตีขึ้นมาสัก2แจ๊บครึ่ง3แจ๊บ
ร้านกูได้กี่แจ๊บนะ
แจ๊บหนึ่ง
โอ้ย มึงให้ที่อื่น4 ครึ่ง 3.89 อะไรของกูเท่าไหร่นะ
แจ๊บหนึ่ง
แดกฟรีทุกอย่าง หามาให้เก็บจานให้อีกหิวน้ำก็ให้เด็กเสิร์ฟเอาน้ำมาเกือบจะป้อนให้เท่าไหร่นะ
แจ๊บหนึ่ง
กูเชื่อมึงจริงเลย กูนับถือใจมึงว่ะ
เฮ้ยถ้าพูดถึงอะพี่จำได้ว่ารสชาติบะหมี่โหน่งอะคืออะไรเฮียผมจำไม่ได้ว่ะเพราะ
จำไม่ได้ แต่เรามาแรกๆว่ะช่วงแรกๆเลยนั่นน่ะ
เรามาช่วงแรกๆเลยที่แม่งกำลังพีคเลยเว้ย
แล้วตอนนั้นจำได้พี่โหน่งอะเห็นนะเราถ่ายอะไรจับแจ๊บอยู่แล้วแกก็เดินมาเล่น
ใช่ใช่ใช่ แล้วแกก็เดินมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าจริงๆรสชาติบะหมี่โหน่งแม่งคืออะไรวะเส้นบะหมี่เขาเป็นแบบไหน
เดี๋ยวนี้ผมเคยพาแม่มากินเนี่ยไม่นานมานี่มีหลายเส้นเพิ่มมาละมีเส้นชาโคมีเส้นอะไรเพิ่มมาละ
มีด้วยเหรอ
มี
บะหมี่ชาโค
น้ำซุปเหมือนเดิมกระดูกม้า พี่เท่งคุณผมดูพี่เท่งเยอะ
กระดูกมา
ลืมเป็นจะปากกันคำ ไม่กล้า
เฮ้ยไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าไปแบบเงียบๆหน่อยวันนี้อย่าให้เขารู้ว่าเรามาถ่ายนะเพราะเดี๋ยวพี่โหน่งเขาเข้ามาชาร์จไม่ได้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยอดวิวเยอะ
ผมว่าแกไม่อยู่หรอกแกอยู่ร้านกาแฟว่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าพี่โหน่งเห็นนะยอดวิวมันจะเยอะเว้ยไม่ได้เดี๋ยวดังทำไมวะ ไม่ดีไงวะ
มากลัวอะไรขนาดนั้น
โอ้น่ากินนะเนี่ย มีเต็นท์รถมือสองด้วย
มีด้วยเหรอวะเรื่องหน่อยกำลังหาอยู่พอดีเลย
อ๋อรับเมนูอาหารตรงนี้
แล้วก็เอาโพยไปส่งแล้วคิดตังเลย
ใช่ครับ
สีม่วงคืออะไรน้ำแข็งใสวางก่อน
ไอศครีมน้ำปั่น
น้ำเปล่าน้ำอัดลม
วางก่อนนะน้ำปั่น มันเป็นอย่างนี้นะ
เอาหมดนี่เลยไหม
ขนมหวานไม่เอานะ
ของหวานยังก็ได้
ซาลาเปาชูศักดิ์เอายัง
เปาชูศักดิ์
นะเมนูกับข้าวเอาไหมเมนูกับข้าว
ที่มึงดึงออกไปเกือบหมดแล้วนะ
แป๊บนึงกูถามมึงจะเอาเหี้ยอะไรเนี่ยนี่มันจะหมดแล้วนะเนี่ยหมูกรอบเอาไหมหมูกรอบ
หมูกรอบไอ้เทสกินเนี่ย
หมูกรอบเอาไหม
เรานั่งโต๊ะแล้วไปเต็กก่อนไหมหรือว่าไง
เฮ้ยไม่เป็นว่ะมันต้องไงวะเฮ้ยพี่จองโต๊ะดิจองโต๊ะดิ
นี่
เฮ้ยเอาดิเอาดิรับโต๊ะไหมครับ4ฮะ
สี่ครับ
ได้ไหมครับเฮีย
ได้ไหมครับ
เนี่ยตรงนี้ครับได้ไหม
นี่ก็ได้ครับ
สบายแล้ว
ครับ
ห้องแอร์ได้เลยครับเฮียครับผม
วันนี้บนราคานั่งได้เลย
ครับเฮียอะไรเราจะไปนั่งทำไมเดี๋ยวฝนตกครับ <laughs> รับง่ายๆหมูกรอบนะหมูกรอบนะโต๊ะ11นะหมูกรอบหมูแดงเอาไหมเผื่อ
เอาก็ เอาลองดูเทสดูได้แดงกรอบจาน
มันไม่มีผสมมาสิอ๋อนี่ไงนี่ไง
แดงกรอบ
จำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งนะโหมันมีเยอะเลยดูดิ
หนึ่ง จำนวนหนึ่ง โอ้โห
ห่วงหรอ
ไว ไวจริง
ไปเหมือนโชว์บัตรตำรวจอะ ควรบะหมี่อะไรฮะอันนี้
ผมเอาเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำไหม
บะหมี่เกี๊ยวน้ำอันนี้น่าสนใจครับ
เช็ค กินด้วยกัน
บะหมี่เกี๊ยวน้ำนะ
ครับยังไม่ยำบะหมี่เกี๊ยวน้ำ
หนึ่งนะ
หนึ่งครับจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งนะ
เกี๊ยวน้ำเอาไห
เฮียมีเส้นคาโบนาร่าด้วยว่ะบะหมี่คาโบนาร่าบะหมี่แกงเขียวหวานไก่ก็มีนะถ้าสายเพี้ยนๆหน่อย
มึงพูดอะไรเนี่ยกูจะกล้าสั่งไหมเนี่ย
ไม่ผมกำลังคิดว่า
อยากลองใช่ไหม
ถ้าเขาทำให้กินได้เนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดานะ
อันนี้เหมือนตัว popular เขาอะบะหมี่คาโบนาร่า
บะหมี่คาโบนาร่าจะบ้าเหรอครับเนี่ยเอาก่อนหนึ่งแล้วกันนี่ฮะบะหมี่สาลิกามาละ
ครับ ก็ต้องเอา บะหมี่สาลิกา
บะหมี่น้ำตกครับผม
บะหมี่หมูน้ำตก
ครับผม
ครับ
มาง่ายๆ
ผมไปดักพวกน้ำตกผิวมากกว่า
<laughs> ลุยไป
เมื่อกี้ก็คุยกันบางตะไคร้นะในรถ <laughs> ทำไมไม่ฉีกข้างๆเขาได้สาลิกา
วังตะไคร้มันไม่ได้อยู่นี่ไง
อ๋อ
เขียวหวานไก่
อุ้ย
อ้าวบะหมี่แกงเขียวหวานไก่ถ้าใช่เนี่ยคุณตายนะ
อ้าวนักกูก็ติ๊กมาสิ รออะไร
เอ้ยไม่หมดเป็นไรเปล่าวะ
โอ้ย 4-5 คน
แล้วบะหมี่แกงเขียวหวานไก่หันไปไม่น่ามีใครกินนะ <laughs> ดูทรงไรเหี้ย
คือมึงก็รู้ว่าไม่มีใครกินแต่มึงก็ยังดื้อ <laughs> ที่จะติ๊กให้ได้
ไม่งั้นเขาจะใส่มาทำไมอ่ะถูกป่ะโอ้เราช่องบัจเจก็ตามมานี่นะ
มาไกลนะ
เหมือนพี่เท่งเลยนะอันนี้นะ
แล้วช่องวัดเจดเข้าใจอยู่แต่ถามคำหนึ่งเอาเลยเหรอ
<laughs> อันนี้ก็ได้นะลอดช่องกลับบ้านไปปะ
อะไร
<laughs> ลอดช่องกลับบ้าน
แล้วช่องวัดเจดกลับบ้านใส่ถุง
แต่เติมอ๋อ นึกว่าไล่กลับบ้านไปปะ
เฮ้ยมะพร้าวปั่นมาอีกอะ
ราชามะพร้าวปั้น
เกือบเป็นลิงอะ มีอะโวคาโดปั่นด้วยนะ
ไม่ต่างกับมะพร้าว
หรือว่าต้องหยิบไปหมดเลยไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง2 อันพอแล้ว
เขียนโต๊ะยังฮะ
เขียนแล้วครับ
11ครับอ๋อเขามีอย่างนี้เลยมันง่าย ไม่ต้องดูนี่ดูเลย
อยากกินอะไรก็ติ๊กอ่ะ
แล้วลูกพี่โหน่งเขารับอยู่ด้วยนี่มาทาสี <laughs> มาทาสีนั่งอยู่นี่ครับผม <laughs> แค่คุณติ๊กติ๊กติ๊กกากากาบางวันถ้าขายไม่ดีตรงนี้จะแอบโพยบอลเอาไว้
ครับ
<laughs> กากาแล้วส่งลูกพี่โหน่งไปเลย <laughs> รับเอง
ปั๊มตา
<laughs> ปั๊มตาปึ้งอุ้ยใช่มันมีปั๊มตาด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ยของจริง ตอนนี้ครับบะหมี่โหน่ง2025 เรากำลังจะทราบว่ารสชาติเป็นยังไงเอาตรงจำไม่ได้ว่ะบะหมี่โหน่งรสชาติเป็นไง
เท่ากับไม่ได้กินหลายปีแล้วนะตั้งแต่แรก
หลายปีมากแล้ว
ผมไม่เคย
มึงไม่เคยเลยเหรอน่าสงสารว่าชีวิตแม่งน่าสงสารนี่ไหมไปซื้อรองเท้าก็ไม่มีตังค์
จริงเหรอวะ
เออ ผม
ไม่เคยกินบะหมี่เลยเหรอ
บะหมี่ร้านนี้ไม่เคยกิน
เอางี้เดี๋ยวพอกินอันนี้เสร็จแล้วเรามากินชุนหัว
งั้นผมไม่กินอันนี้เลยได้ไหม
ฮะ
ไม่กินตั้งแต่อันนี้เลย
แล้วเราไปกินของอร่อยทีเดียว
ไม่จะได้ไม่ต้องกินนู่นด้วย
ไม่แทนที่มึงจะบอกว่าเอางี้กินนี่ให้อิ่มเลยแล้วไม่ต้องกินชุนหัว
กลัวว่าถ้าเกิดกินนี่ต้องไปกินนู่นเลย
อ๋อแต่คนนั้นใช่ลูกพี่โหน่งนะม้าทาสีอันนี้ใช่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่บุหรี่
พี่บุหรี่ม้าทาสี
จุดดูสักตัว
รอดีกว่ามั้งแต่ว่าข้างหน้าอะไรเขาก็มีอะไรขายเยอะแยะนะแต่ว่า
รอ เหมือนวันนี้จะน้อยนะใช่ป่ะ
มันอิ่มไปหมดแล้วตอนนี้
เออ
มีแค่หมูเหลือ
มีแค่หมูครับนะ
ห่อสุดท้าย
ฮะ
ห่อสุดท้าย ไม่อร่อยเดี๋ยวให้กระทืบเจ้าของร้าน
อ๋อไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
อ๋อครับ
หมูเปล่า ห่อสุดท้ายอร่อย
แพ้หมูครับนะ
นะ
แพ้หมูครับ
แหหมู
เฮ้ย
อันนี้หมูแดงนะที่สั่งอ่ะ
ไอ้นะ
เขาเชียร์ขนาดนี้เอาก็ได้ครับ
เอาหยิบเลยหยิบเลยเดี๋ยวเขาจ่ายทีหลัง
เชียร์ขนาดนี้นะไอ้นี่แพ้คนเชียร์ไอ้นี่ไม่ได้แพ้คนเชียร์
ไหนนะอ๋ออันนี้
กินก่อนเลยเดี๋ยวเขาจ่ายตังค์
ครับ
ขอไปเยี่ยวทีนึง
ไม่อร่อยไม่ต้องจ่าย
โอ้ยเดี๋ยวชิมเลยเนี่ย
เดี๋ยวชิมเลยจะได้รู้ว่าจ่ายเปล่า
ชิมเลย
ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์อร่อยแล้วค่อยจ่าย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่มีตังค์ก็จ่ายปีหน้าก็ได้
โอ้โหทำไมผ่อนยาวจัง ผ่อนยาวยาว
หืน เอาไปละ โรยพริกไทยไปหน่อยปะโรยพริกไทยเข้าไปหน่อยปะ
เอางี้บอกให้น้าเขาไปเจิมหลวงพ่อปากแดงหน่อยดิ ดูทรงไม่ค่อยดีอะ
เราไม่ชิมเหรอ
ส่วนสบายเขาเดินมายังจะได้ชิม
อ้าวทำไมวางอ่ะ
ไม่ใช่รอกินก๋วยเตี๋ยวดิไอหาของงี้มากินแก้ม
น่าเชื่อมึงว่ะรอก๋วยเตี๋ยว โอ้ย
สวัสดีครับพี่นง
สวัสดีครับ
นี่
เอามากี่คนน่ะ
มากัน3-4 คนเองพี่
โอ้โหกินอะไรยังสั่งแล้วนะ
แล้วถ้ากูกินอ่ะผมไม่มาหรอกที่เนี่ย คือผมยังไม่ได้กินอะไร
เนี่ยกูก็ไม่รักมึงแล้ว
กินอะไรยัง พักก่อนเลย
กินอะไรมายัง
ถ้ากินแล้วผมไม่แวะมาแน่พูดตอนแรกผมนึกว่านี่นึกว่าเป็นบะหมี่เป็นข้าวหมูแดง
ขอบคุณครับเฮ้ยใครสั่งข้าววะ
เฮ้ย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 เรากินด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเทสปะเนี่ย เออเนื้อไม่เทสสั่งข้าวโอ้โหแม่งกินแพงนะเนี่ย
ตกใจไม่ทำเป็นเล่นนะเหมือนใช้ได้เหมือนกันเนี่ย
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าจะได้แม่งรอ
เอาเลยแล้วร้อน
เออเอาเลยเอาเลยดิโตเอาเลย
ฉันเคยฟังประวัติว่าเขาฆ่าคนด้วยปากกาแท่งเดียว นี่
ดูอะไรมา
จอห์นวิกจอห์นวิก
เดี๋ยวก่อนมึงจะฆ่ากูเพื่อ ก็มากับมึงเนี่ยเฮ้ยถ่ายรูปออปติมัสดีกว่าแล้วไม่ถ่ายรูปใครอะแล้วถ่ายรูปหุ่นยนต์หมดเลย
มากินร้านพี่หน่งแล้วลงรูปนี้รูปเดียว ไม่ลงรูปอาหารเลย ผมกลัวส้นตีนแน่ๆคุณครับอาหารชามแรกได้มาถึงแล้ว
ครับ
นะครับอยากให้คุณได้ลองชิมก่อนสักคำหนึ่งในฐานะที่คุณนั้น
ได้ คำวอร์ดอยู่ใน
ทำร้านแบบนี้ด้วย
วงการอาหาร
คือผมอยากรู้ว่าไอ้น้ำราดเขาเนี่ยมีรสชาติแบบไหน
มีความใกล้เคียงกับร้านผมของอร่อยแปดริ้วมีความใกล้เคียง
ใกล้เคียงเลยเหรอ
ครับ มีความหวาน
ไม่ คือไม่น่าสร้อยของเลยแปดริ้วมาได้ คือสร้อยมาเพื่ออะไรวะ
ซีอิ๊วดำมีไหมไม่มี
ไม่มีครับไม่มีหรือว่า
หรือว่าเราต้องเดินหา
ไม่มีจริงหรือไงโอ้ชุดใหญ่มาครับชุดใหญ่ครับตอนนี้
ชุดใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวครับบะหมี่เกี๊ยว
โอ้บะหมี่เกี๊ยวมาแล้วฮะ
เกี๊ยวน้ำครับ
เกี๊ยวน้ำครับเกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำใครครับ เกาเหลาเกี๊ยว
ข้าวเหลาเกี๊ยว
เป็นแกงเขียวหวาน
แต่ว่าบะหมี่แกงเขียวหวานเขาแยกมาเลย
ผมว่ามีแกงเขียวหวานนั่นไงเส้นคาโบนาร่า
เป็นคาโบนาร่าหมดแต่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
อ๋อคาโบนาร่าหมดเหรอฮะ
ไม่เป็นไรไหม
cancel ได้ไหมฮะไม่เป็นไรนะโอเคครับ
อ๋อจ่ายไปแล้วไงเอาเป็นอย่างอื่นเนี่ย
อ๋อจะจ่ายไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมเอาตังค์มาคืน75 บาทครับผม
เอาไงหรือว่าจะเดี๋ยวพี่เป็น
คุณมีอะไรแบบเพี้ยนๆสั่งเลยไหม เอาแบบแปลกๆอ่ะ
โอ้โหไม่เพี้ยนเท่าแกงเขียวหวานแล้วล่ะ
เพราะว่าน่าสนใจเราไม่เคยไปร้านไหนแล้วมีอันนี้เลยนะ
แล้วมีไก่ตุ๋นมะระไหม
เอาป่ะ
เอาดิ
บะหมี่ไก่ตุ๋นมะระครับผมต้องการไหมครับหรือว่าเดี๋ยวพี่จัดการให้ขอบคุณครับ ทางไหนครับ
ทางลูกลังฮะเมื่อกี้
นี่นี่
วิ่งมาหัวสั่นเลย
นี่
<laughs> ต้องการแบบนี้ไหมฮะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมชิมก่อนอีกคำหนึ่งนะแบบเต็มๆแต่น้ำราดของเขาอะจะเป็นแบบน้ำราดทางติดหวานอะทางหวานแบบ
อ๋อสายหวานสายหวาน
ที่ราดข้าวหมูแดงหมูกรอบอยู่แล้วมันจะหวาน
เข้าใจเข้าใจ ไปทางหวานใช่ไหมแล้วผมขอลองนิดนึงครับ
อืม
คลุกแล้วกัน
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้คุณทานแบบว่าไม่ได้คลุกเขาอาจจะแบบว่าราดมาแล้วให้คลุกแล้วมันจะพอดีหรือเปล่า
อาจจะเป็นไม่ได้แต่ให้มาเยอะอยู่เหมือนกัน
เท่าไหร่
จานนี้น่าจะ70ป่ะ70-80 บาทแหละประมาณ80
มีทางอยู่อ่ะเป็นทรงแบบน้ำราดคลาสสิกอะพี่
ใช่ จะมีความหอมหวาน
งบมันจะขึ้นเลย
ใช่ พวกเกียงมึงทางมึงเลย
เหรอ
อืม
เดี๋ยวผมขอกินหมูกรอบกับกุนเชียงนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ มากเกลือเยอะเลย
ดี น้ำซุปอร่อยครับ
เฮ้ย
2025
เฮ้ย
ไม่ได้กินนานถือว่าอร่อยเลย
น้ำออกแนวใสๆนะ
ใช่แต่หอม หอมแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
หอมแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย
อ้าว บางทีมันจะเป็นแบบหอมแบบแกงจืดไง
อ๋อ โอเค ออกหวานๆใสๆหน่อย
ใช่ฮะ
คุณลองหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมเช็คเลย กำลังหาอยู่กำลังหาคือมันเป็น
เป็นไงฮะ
feel แบบบะหมี่เกี๊ยวที่เราคุ้นอ่ะกำลังหาคำตอบอยู่
บะหมี่เกี๊ยวพวกชายสี่อะว่างั้นเถอะก็คือตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันอะ
อ่า
<laughs> เส้นบะหมี่ทางไหนครับเนี่ยอันเนี้ย
อ่าจังจะมีแกนแข็งๆอยู่แต่ไม่ใช่ให้บะหมี่นุ่ม
นุ่ม
สำหรับคนชอบซูด
จะไม่ใช่ทางนุ่มเละ
ใช่จะเป็นทางแข็งๆ อืมเกี๊ยวตัวใหญ่แล้วเกี๊ยวอร่อย
เฮ้ยไม่ได้ขี้เหร่เลยเนี่ยถ้าแบบกินจริงๆอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเรามาโอ้เรามุ่งจะเอาพี่โหน่งไง
ใช่ ใช่
ดันไปมุ่งยอดวิวกัน <laughs> เสร็จเลยเอาหงอาหารที่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องตอนนั้นประสบการณ์น้อย
ใช่ฮะ แต่สบายเกี๊ยวเกี๊ยวกินเพลิน
แสดงว่าผมว่าถ้าเป็นบะหมี่น้ำอะเขาจะลวกมาเผื่อเวลามันแช่มาในน้ำร้อนเลยไง
ผมกำลังคิดว่าบะหมี่เกี๊ยวแห้งน่าจะเพลินว่ะ
เดี๋ยวขอชิมเส้นเปล่าจากเขียวหวานแล้วกัน ถ้าเป็นแห้งจะนุ่มกว่า
เอาเหรอ
ใช่ลองชิมดิ
เอาเหรอ
ถ้าอันนี้มันจะดูแบบกระด้างกว่านะแต่เพราะมันอยู่ในน้ำแล้วไง
อ่า
ใช่ป่ะ
แต่ว่าเขาจะไม่ทำเหมือนกินไข่อะไรให้มันจัดมากใช่ป่ะ
ใช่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 
มันจะไม่ทางนั้นคุณลองเหรอ
อีกแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่
ราดแกงเขียวหวานไปเลย น่าจะได้สะใจว่ะมันได้แปลกอ่ะอันเนี้ย
อืม
ผมจะไม่ชิมแกงเขียวหวานแยกเลยนะราดเลย
อืม เฮ้ย
แกงเขียวหวานโคตรเด็ด
เหรอ จริงเหรอวะเนี่ยแนะนำว่าควรกินแยกไหม
ไม่ต้องแยกเลยราดได้เลย
เหรอ
อร่อยเลย
โอ้โหแล้วดูไก่เขาดิ เฮีย
บะหมี่แกงเขียวหวานได้แปลกสะใจอร่อย
แล้ว มีใส่นี่มาด้วยครับฟักทองครับ
ฟักทอง
ไม่ควรเนี่ยไม่ควรแยกใช่ไหม
ไม่ต้องแยกเลยครับ
เหรอ
เดี๋ยววันหลังเอาบะหมี่ไปกินกับแกงเขียวหวานบ้างเว้ยบะหมี่ที่ร้านอ่ะ
ไม่ละแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งขึ้นเลยมีเมนูใหม่นะครับเพื่อนๆบะหมี่แกงเขียวหวานคิดเองเลย
คิดเองคิดเองด้วยครับไม่ได้ลอก
พอดีเป็นคนชอบกินแกงเขียวหวานอยู่แล้วด้วย
ไม่ได้ลอกมาจากร้านไหนด้วยครับ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนฟ้อง ดีๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ดูเอฟเฟกต์เป็นไง แกงเขียวหวานอร่อย
ไอ้เหี้ยดีเนี่ย เอางี้มันจะคล้ายๆกับคุณได้กินเขียวหวานขนมจีนอะแต่ว่าแม่งไปอีกทางหนึ่งซึ่งได้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าด้วย texture เส้นบะหมี่มันดีอยู่แล้ว เพราะเวลาเราชิมกับเวลาเรากินกับขนมจีนใช่ป่ะมันก็จะไม่ได้มีรสชาติอะไรมากนะแต่พอบะหมี่อ่ะมันมีกลิ่นมันมีอะไรเป็นตัวตัวมันนะ
ไอ้เหี้ยดีว่ะ ขอกินสักครั้งครับ
ไม่มีพลาดครับ
น้ำมะเปล่าเป็นไงครับ
ดีครับเมื่อกี้ผมซดไปแล้ว แกงเขียวหวานเปล่า
เอางี้ไม่ควรพลาดบะหมี่แกงเขียวหวานไม่ควรพลาดครับอันนี้สบายดีมาก
แต่ได้ไอ้พวกคาโบนาร่ามันเป็นเส้นดำมั้งที่ผมบอก
เอาเหรอ ไอ้คาโบนาร่ามันดันหมดไง
ลงมา
เฮ้ยคุณโห
ฉีกไปเลย
แล้วคุณโชว์
เฮ้ยคุณตักให้ผมสักนิดนึงดีกว่า
นี่ครับ โอ้โหแล้วดูเขาทำงานครับดูฮะดูฮะ โอ
นี่ครั้บนี่ครับ
หรือว่าจะเอามะระมาโปะด้วย
ได้ครับ โอเค
โปะสมองไม่เห็นไก่ ตอนแรกก็จะสวยเริ่มไม่สวยแล้วโอ
ได้แล้ว
้ เฮ้ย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  ผมอะก่อนหน้านี้ผมแอบชิมน้ำเว้ยแล้วผมกำลังแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ spoil กำลังอยากจะดู react คุณว่าคุณจะคิดเหมือนผมเปล่า
น้ำเพลินพริกขั่ว
ผมชอบไอ้นี่ว่ะ
น้ำส้มจบ
ผมชอบความที่มันไม่ขมซีอิ๊วดำ
ใช่และหอม
ใช่แล้วหอมและซดเพลิน
เวลาถ้าคุณอยากกินน้ำซุปอร่อยใช่ป่ะเขาบอกให้เคี้ยวมะระไปชิ้นนึงเว้ยแล้วลิ้นมันจะเคลียร์มาก
แล้วก็ ถูกต้องครับ แล้วเขาเลือกมารับดี ไม่ฝาด
อืม นี่เราซดแต่น้ำกันนะเนี่ยน้ำกับมะระ
ใช่ครับเอาเส้นไปคืนเข้าไหม
เอาไหมเดี๋ยวไปคืนให้เดี๋ยวเอาตังค์คืนแม่งเลย
<laughs> ลองดู โอ้แล้วตุ๋นมะระพอดีด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
โหดมาก
มันมีความ
ไม่เละ
ไม่เละแล้วก็ไม่ขมจนเกินไปแต่มะระแม่งควรมีความขมติดปลายลิ้น ถูกป่ะ
ก็ คนจะกินไก่ ไก่เด้ง
แล้วดูฮะ นี่ แล้วเส้น texture เดียวกันป่ะใกล้ๆกันป่ะ
ผมว่าเส้นน่าจะเป็น texture เดียวกันทั้งร้านเส้นบะหมี่นะ อืม
จะตักกินก็เอาหัวเข้ามา <laughs> รอไม่ได้เลยมันหิวว่างั้นเถอะ <laughs> แล้วแบบเพื่อนจะกินก็ด่า
ไอสัตว์แล้วเสร็จถามขั้นมาด้วยนะ <laughs> ถ้ามันกินเส้นไปอ่ะน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือแม่งได้อีก feel หนึ่งเว้ย มันเป็นอีก feel หนึ่ง ที่แบบ ปกติเราจะกินเตี๋ยวไก่ที่มันเส้น
อีกแบบ
อีกแบบหนึ่งนุ่มนิ่ม
ทีนี้ผมคิดว่าอะไรป่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ว่าเส้นบะหมี่พี่โหน่งเขาสเปคเองหรือเปล่า
ผมว่าอย่างนี้สเปคเองเหรอ
เพราะว่าเวลากินอะเส้นบะหมี่อะมันมีความเฉพาะตัวบางอย่างว่ะ
อืม
ทั้ง texture เส้นทั้งกลิ่นทั้งรสชาติ
ใช่ใช่ใช่
ของเส้นบะหมี่อะมันเหมือนคล้ายๆพวกคาโบนาร่าเหมือนกันนะ
เออเพราะว่าสเปคเส้นมันจะแบบมีความแข็งกว่าปกติที่ไม่ได้ลวกแล้วเละอ่ะ
มันจะออกลูกครึ่งระหว่างบะหมี่อันนี้บะหมี่ไทยราเมง
ใช่ อ่า
มันจะมี3อย่างเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบเหมือน จำแจมกันอยู่อะ มาครั้งนี้ผมกลับชอบนี่ว่ะเกี๊ยวน้ำกับบะหมี่เขียวหวานแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่
แกงเขียวหวาน อ่า
ผมคิดว่าถ้าคุณใส่พริกเข้าไปเกมจะเปลี่ยนอีก
อ้าวนั่นคุณจัดดิ
เพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่าพริกน่าจะเป็นพริกคั่วเองครับ
ครับผม
ไม่เคยพลาดครับถ้าดูจากทรงนี้นะ เห็นป่ะเพราะพริกอย่างเงี้ยคือจะไม่ใช่พริกซื้อแน่นอน
นี่ครับ
แค่นี้พอก่อนนะแค่นี้นะ
ได้ฮะ
แล้วคุณคลุกเลยฮะ
น้ำส้มไม่เอานะหรือว่าโอเคแล้ว
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขอใส่น้ำส้มแค่ประมาณนึงแล้วกันนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปกบความหวานกับความเค็มแต่ว่าทุกชามต้องบอกก่อนว่ามันจะติดหวานหน่อยๆนะ
อืม
ถ้าใครแบบว่า เหมือนไม่ชอบหวานเนี่ยอาจจะคิดว่าหวานไปแต่ว่าค่อยๆกิน
เกมเปลี่ยนเลยได้พริกเข้ามา
ดีหรือไม่ดีครับดี
ดีเลยอ่ะ
ขึ้นนะ
เฮ้ยได้พริกมาอร่อยเลย
แล้วไส้เขาให้มาจุกๆเลยนะครับเพื่อนๆ
เลือดจ้ะ โอ้โห เหมือนมึงไม่เคยกินเตี๋ยวไก่
<laughs> ก้อนขนาดนี้มึงยังเรียกเป็นไส้ <laughs> กูว่ามึงนอนไม่พอว่ะ
มึงแยกไม่ออกระหว่างเครื่องในกับของเหลวอะ
พริกอร่อย
ครับ
พริกเป็นตัวแปรสำคัญ
เกมเปลี่ยนแน่นอนครับ
ผมกำลังคิดว่าพริกอะสามารถไปใส่ได้กับทุกอย่างเลยว่ะผมว่าในข้าวก็ใช่
อืม
<laughs> พริกแม่งใส่ได้กับทุกอย่าง
พิเรนแล้ว
<laughs> น้ำเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs> น้ำเปล่าเลยเหรอ โหแล้วพี่อ้นชอบกินเลยเป็ดๆนี้
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่ะกินในตัวนี้น่ะ แล้วถ้าคนไม่ชอบหวานผมคิดว่า
ใส่พริกเข้าไป
ต้องตัดหวานด้วยพริกสักนิดนึง
เฮ้ยหรือว่าเขาให้โรยน้ำส้มเลยวะเล็กๆอ่ะให้มันมีกลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
อาจจะเป็นไปได้ฮะ อาจจะเป็นไปได้ครับคุณ
เขาไม่เห็นซีอิ๊วนะ
ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
โต๊ะอื่นก็ไม่มีนะเว้ย
ไม่มีเหรอ
มีปะไม่มี
เดี๋ยวเป็นซีอิ๊วซ่อนหา
อ๋อต้องไป
ลองไปดูนะแอบอยู่ตรงไหน
เฮ้ยแต่6 โมงเดี๋ยวหาไม่เจอเดี๋ยวผีเอาไปซ่อนนั่นนะ6 โมงเย็นแล้ว
สายโบราณ ใช่
ใช่มีพริกสร้างขึ้น
เพราะว่าพริกเขาทำเองแล้วมันจะโหดอย่างเงี้ย แล้วขอกินเกี๊ยวอันเนี้ย
ขอกินเกี๊ยว
ให้อยู่กองถ่ายไหมเนี่ยโอ้หมดเลยอ่ะดูกินหมดเลยเหรอ
เคยอยู่กองถ่าย
แต่เราไม่เคย
มึง แล้วเราก็ไม่เคยอยู่ แล้วเกี๊ยวตัวใหญ่นะครับที่นี่ขุนเกี๊ยวอย่างดี
ครับ ผมว่าเกี๊ยวน่าจะเป็นพันธุ์ลาบราดอร์นะมันจะตัวใหญ่ขนเยอะ
มั่วไปหมดเลยที่นี่
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณลืมละคุณลืมไหมเนี่ย
โอ้ของน้าเขา ลองดูหน่อย คุณ
ได้ครับมาเลย ชามละอันและปิดถุง
เป็นพิธีจริงๆ ผมขอมาที่ตรงนี้สักครั้งครับแกงเขียวหวานครับผมว่าอาจจะเป็นเมนูที่คนมองข้ามเหมือนกันว่ะกำลังคิดว่า
แกงเขียวหวานอะ เขาคิดว่ามันคงไม่เข้ากันไหมหรือว่าไม่เป็นเมนูขายดีเราก็ไม่รู้อะ
ถูกต้องครับ ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้ข้อมูลเนี่ยอาจจะฝากนิดนึงครับหรือพี่โหน่งเห็นคลิปเนี่ยโอ้โหเห็นคลิปนี้
ไม่มีข้อมูล
ดังมากไอ้เหี้ย มีทันตแพทย์แถวๆนี้ไหม
ไปเคี้ยวโดนฟันแตกเลยเหรอ นี่คุณกำลังจะบอกว่าแกงเขียวหวานเขาแข็งอย่างเงี้ยเหรอ
เจอกระดูกไก่เหรอ
เราเลี่ยงอ่ะเราเลี่ยงไม่ให้กากหมูแข็งอ่ะ
โอ้ยมึงวิเคราะห์เก่งจริงๆ
มึงจะบอกว่าแกงเขียวหวานเขาแข็งไหมเหรอ
บะหมี่แห้งคุณเทสเป็นไงฮะ
อย่างที่คุณบอกพริกหอม
ดี ถูกต้องอันนี้
แล้วพอกินไปแม่งพริกแม่งใช่เลย
ถูกต้องพี่เอชอบการวิเคราะห์นี้
เอไหนเนี่ย
พอปรุงไปแล้วชอบเตี๋ยวไก่มากเลย
ผมถึงบอกว่าบะหมี่โหน่ง2025เนี่ย ผมให้บะหมี่เขียวหวานอันนี้ส่วนตัวก่อนนะ
อืม
ส่วนตัวนะชอบเกี๊ยวตัวเกี๊ยวบะหมี่เขียวหวานแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม
เพราะว่า3อย่างเนี้ยเฮ้ยผมว่าแม่งมีทางว่ะแม่งแบบได้เลยอะ
แล้วราคาเนี่ยราคา70-80 บาทเอง
เท่าไหร่นะ
70-80
ไม่เกินร้อยไม่ถึงร้อยว่างั้นเถอะโอ้แล้วดูเขากินเกี๊ยวเข้าไปแล้วปีนี้เกี๊ยวขายดีแน่
สุดตีนไอ้
ไม่พระโข
ควยฮะควย
ปีนี้เกี๊ยวขายดีแน่นอน
แต่เส้นที่พี่บอกถ้าเป็นสปาเกตตี้เขาเรียกว่า al dente
เอาถูกต้องครับผม
อาเดนเต้
ต้ม7 นาที
ไอ้นี่แม่งเรียนเชฟมาด้วย
ถูกต้อง
ปลาอัดกำแพงแล้วเส้นจะติดเลยเรื่องจริง
ต้ม7 นาทีแล้วลงไปน็อกน้ำแข็งเหรอ
วิธีการเช็คเส้น al dente คือต้ม7 นาทีปุ๊บปลาอัดกำแพง
ปลาใส่กำแพง
ถ้าเส้นไม่ลวกแสดงว่า
และ
al dente แล้ว
โอ้
อ่า
ทีนี้แม่ก็ต้องมานั่งเช็ดอีก
ไปดูในครัวฝรั่ง <laughs> เส้นเต็ม
จริงไม่จริง
เพ ราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมึงไม่เช็ดแน่
อันนี้เรื่องจริงฮะอันนี้เรื่องจริง
ใช่ป่ะ เพราะว่า
แล้วปลาหมดเลยไหมหรือว่าปลาแค่บางเส้น
เอามาเส้นเดียวก็พอ
อ๋อ
กูนึกว่าหยิบขึ้นมาทั้งหม้อโกยขึ้นมาแล้วปาแม่งอัดกำแพงเลย
เนอะ แล้ว เหวี่ยงไปฟับฟับไปเลย
อันไหนติดค่อยเอามาใช้
จะได้รู้
อันไหนติดกูค่อยเอามาใช้แล้วกันอันไหนร่วงกูก็ทิ้ง
เออซื่อซื่อดีเหมือนกัน
อะไร
เอาก็กูไม่รู้
ไม่รู้กูไม่เคยอยู่อิตาลี
นึกว่ายกเช็คทั้งหม้อเลยไง
ใช่
ก็ปาเข้าไปเลย
มึงรู้ป่ะเส้นสปาเกตตี้มีขายทั่วโลก มึงไม่ต้องไปอิตาลี ก็ได้ <laughs> คุณเทครับเส้นเหมือนที่ผมวิเคราะห์ไหม
เหมือนครับ
เห็นป่ะ
คือ
มันจะเป็นอยู่สามกระทอกอะ
ใช่
บะหมี่
ถูกต้องครับ
เป็นลูกครึ่งบะหมี่อะไรนะอีกอันหนึ่ง
บะหมี่เส้นสปาเกตตี้
ราเมง
แล้วก็ราเมง
แล้วก็ราเมง ใช่เลยเพราะว่าเส้นเขาจะ
อันนี้ใช่
ลามอสลามอสใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่รามอนอยู่เซบีย่าครับ
ไม่ใช่ลามอส
ใช่ครับผมเราจะขายสตั๊ดแล้ว ผมกำลังคิดว่าพี่โหน่งอ่ะชอบกิน3เส้นนี้แน่ๆเลย
อ่า
และเอามารวมกันโดยการที่สเปคเส้นบะหมี่ขึ้นมาใหม่ให้มีความกลมๆ
เป็นไปได้เป็นไปได้สูง
คล้ายๆสปาเกตตี้ ใช่ป่ะแล้ว
อยากให้มันมี texture ใหม่เกิดขึ้นในเส้น
แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนราเมงไปด้วยในตัว
อ่าสวยงาม
ผมคิดว่าพี่โหน่งจะน่าจะเป็นอันนี้
เกี๊ยวหอม
ใช่ป่ะ
และตัวเขาใหญ่ด้วยเกี๊ยวที่ผมบอกอ่ะพันลาบราดอร์
นี่ไง
สามเกลอแน่นอน
ถูกต้อง
สามเกอ
พริก พริกไทย
เฮ้ยทิกแท็กโทดิทิกแท็กโทเออสามเกอทิกแท็กโท
ทิก สามเกอทิกแท็กโท
เดี๋ยวพริกไทยโทอะไรมึงอีก
ทิกแท็กโทเลยมึงเทสทิกแท็กโทเลย
พริกไทยรากผักชีเกลือ
ถูกต้องครับแล้วก็ทำให้ฉุนกำลังพอดีเป๊ะ
ดีฮะดีฮะ
พริกไทยไม่ฉุนไปหรือว่าไอตัวรากผักชีเนี่ยไม่หนาไป
เมื่อกี้ในใจคิดสามโทนนะยังแว่วอยู่เลยนะ
ใช่ครับผมน้ำพริกปลาทู
เกี๊ยวนี่สามโทนแน่นอนนะ
อุ้ยอร่อย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญแต่ดีนะ
ดี
คิดเงินให้ได้เกี๊ยวไหม
คิดไง
กับอีกอันที่ผมชอบคือน้ำซุป
คิดเกี้ยวให้ได้ครับอะไรนะ
น้ำซุปที่ผมชอบเพราะว่ามันมีความ body หนา body หนา
แต่มันไม่เข้มปากอ่ะ
อ่า
ที่หวานคือหวานกระดูก
ถูกต้องครับ
มันไม่ได้หวานแบบอย่างอื่น
ที่เขาบอกว่าลิ้นกระดูกหมาอันนี้ไม่เกินจริงนะ
นะไม่เกินจริงมีเหรอว่าบางร้านที่ไม่มีกระดูกเลยมีไหม
โอ้โห คือร้านคุณอ่ะที่ตักขึ้นมาไอ้ที่มันเห็นในคลิปสั้นอ่ะอันนั้นไม่ใช่กระดูกจริงนะอันนั้นเป็นกระดูกเรซินนะแล้วใส่ลงไปแล้วคือยกมามึงเชื่อว่ายก10
กระดูก เรซินฮะ
ครั้งอ่ะกระดูกแม่งไม่ <laughs> กระดูกเองแม่งก็คืออันนั้นอ่ะ
กระดูกเดิมอ่ะ
กระดูกเดิมอ่ะ
เอาเชือกต่งไว้
อ๋อมัดไว้ปากไว้
ใช่กระดูกเรซินมึงมาปีทั้งปีทั้งชาติมึงก็เห็นกระดูกซิ่งนั้น
คือถ่ายรูปเก็บไว้เลยอะมากี่วันก็อันเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับผม
เห็นเหมือนเดิมส่วนเดิมอะใช้ส่วนเดิมตลอด
ใช่ครับ แต่ส่วนร้านนี้เขาใช้ก็ อย่างเงี้ย
จะไปไหน
คือร้านนี้เนี่ยเขาใช้กระดูกหมูซี่โครงขาตั้ง
ครับ อืม
ของแท้นะครับเราจึงได้รสชาตินี้
ครับ
นะครับ
ร้านกูไม่เคยเชียร์ แถมให้แค่แจ๊บเดียวด้วยร้านพี่โหน่งนี่ได้ถึง2แจ๊บไหม
โอ้มาขนาดนี้ได้ไม่ถึงเขาก็ไล่ตบเลย <laughs> แต่ว่ามารอบนี้เรากินเต็มๆอะ
อืม
แบบไม่มีพี่โหน่งแล้วเราต้องคอยพะวงเล่นกับเขาอะใช่ป่ะ
ครับ อืม
เราได้เห็นรสชาติจริงอะเฮ้ยผมว่า 3.75 ว่ะ
มี
มีแต่ทำไมถึงต้องรสชาตินี้ผมพอน่าจะเดาได้นะเพราะว่า
จริงๆรสชาติบะหมี่แม่งเป็นประมาณนี้อยู่
ประมาณนี้แต่การที่พี่โหน่งทำรสชาติเข้มประมาณนี้และอร่อยอย่างนี้เนี่ยประมาณนี้ด้วยนะเพราะว่าคนกินอ่ะแม่งหลากหลาย
ใช่
แล้วก็ทำให้มันกลางๆทุกคนอ่ะเข้าใจรสชาตินี้ได้ถูกป่ะทุกอย่างเลยนะคนจะเข้าใจรสชาตินี้ได้แบบง่ายๆไม่ต้องทำความเข้าใจเยอะว่าเฮ้ยมันพิเศษยังไงวะหรือแต่ว่ามากินแล้วหน้าไม่เบ้แต่ว่าจะชอบ
อืม อืม มาถึงแล้วก็เห็นแกด้วยเจอแกด้วยก็ซิงค์กันอีก
ใช่ แต่คุณจะชอบแบบสุดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องมาลอง
แต่ผมว่าบะหมี่เกี๊ยวมัน
ประมาณนี้มัน
ประมาณนี้อยู่แล้ว
ถ้ามันไม่ได้ทำจนจืดแบบซะจนแบบกินไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีหรอกดาวเดียวอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอกที่ไหน
ใครจะทำน้ำจืดขนาดนั้นไม่มีหรอก
ยาก โหดาวเดียวบ้าไปแล้วแจ๊บเดียวอย่างเงี้ย
ไม่มีใครจะใส่
โอ้เจ๊งไปแล้วป่ะเนี้ย
อยู่ไม่ได้หรอก 30-40 ปี
มีหน้าเตะเป็นหนี้ตลอดเลย <laughs> ใส่กู้บังนะ กู้บังมาลงของ
เตี่ยบอกอายุเยอะยังทิ้งไม่ได้ <laughs> เอางี้ครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์
สักนิดนึง
นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเผื่อข้างหน้ามีอะไรให้เราซื้ออีกนิดหน่อย
ดีกว่า
<laughs> ไอ้เจ๊
ว่าจะชวนไปกินอย่างอื่น
มีเหรอ มีเหรอ
แล้วทำไมไม่บอก
เดี๋ยวเราเดินชมเฉยดูว่าข้างหน้า2025มีอะไรอัปเดตบ้างไปครับไป
มหาชน
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปหาอะไรทำกันดีนึกถึงบะหมี่ลูกชิ้นอะไร ไอ้สักกำลังจะจบแล้วมาพูดลูกชิ้นปิ้งน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย ทีนี้ก็ไอ้นี่เลย
มุมมหาชน รายการทีวีก็ถ่ายนะ
เอางี้ ลองเปิดแบบรายการทีวีไหมคุณถ่ายจากข้างบนมาแล้วทิ้วลงมาอย่างงี้
แล้วก็
คุณหันหน้ามาทางผม
ถ่ายอย่างงี้ ปึ๊บแล้วลงมาอย่างงี้ปึ๊บแต่ผมว่าดีกว่านะผมให้ผมว่าดีนะ
หนึ่งนะ 2 3
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะครับ
ครับผม จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ
โอ้โหมึงไม่เคยออกทีวีอ่ะ
ต้องร้าน
<laughs> พูดแซงพูดไปพูดมาไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ไม่ได้มีสคริปต์มันตีเลย <laughs> เดี๋ยวให้คุณดำมาก่อนว่าตอนนี้อยู่จังหวัดนครนายกนะครับ
ครับ
อยู่ตรง
เอาโทษทีเมื่อกี้พี่ผิดคิวไปนิดนึง
ลองอีกทีลองอีกทีแพนหนึ่งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ครับผม
รายการจานเด็ดดาราวันนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับถ้าอยู่นครนายกนะครับ
ครับผม กำนันจวบฮะ
ครับผม โอ้โห
อ้าวจะเป็นใครไปไม่ได้ที่นี่เขา
เป็นเฮียมึงจะไปแดกข้าวร้านเขาไงสัตว์ จะเป็นกูว่ารายการนะปิดเถอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เกี๊ยวหมดเรียบร้อย จังหวัดนครนายกนะครับเป็นจังหวัดที่สวยงามแล้วก็มีภูมิทัศน์เนี่ยเด่นไปที่ภูเขาและน้ำตกถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมา
ครับ ไม่เด่น ไม่เด่นภูเขาสูงกว่าชิงช้าสวรรค์นิดเดียวมึงดูดีๆไม่ได้เด่นขนาดนั้น นี่ชิงช้าสวรรค์สูงกว่าภูเขามึงมองดีๆนะ ไม่เด่นไม่เด่น
เพราะฉะนั้นครับผมจานเด็ดดาราวันนี้นะครับของร้านคุณโหน่งชาชาชาหรือพี่โหน่งชาชาชาชูศักดิ์เอี่ยมสุขของเรานะครับวันนี้นะครับจานเด็ดดาราให้ไปที่
ครับผม
3.75 แจ๊บครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นร้านที่ทุกคนผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยนะครับอย่าลืมรักษา
แวะ
คุณภาพของอากาศหรือว่ารักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
รักษายังไงลูก
ช่วยกัน
ครับ
เก็บกวาดขยะนะครับผมจะไม่ทำอะไรถ้ายังมี PM 2.5 อยู่ ชัวร์แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะผมถามย้อนทีนึงฮะพี่หน่องได้เท่าไหร่นะ 3.75
เขา75ครับ
ร้านชุนหัวหมี่เกี๊ยวหน้าโรงพัก
จับครึ่งครับ
ครับผมขอบคุณมากฮะ
ผมเพิ่มมาให้ครึ่งจับแล้วนะครับผมอ่ะจานเด็กดารานะครับ
จังๆเลย
รีบอ่ะ
อ่ะครับจานเด็ดดาราในเทปต่อไปจะไปที่ไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับคุณอ้นนะครับ
ครับ
<laughs> มาอยู่หน่อย เดินไปเดินมาไอเวน ไม่อยู่เฉยวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนจะจบมัน วันนี้นะครับจะเด็ดดารา 3-4 รอบแล้วไม่ไปแล้วสิวะ
เป็นรายการเป็นรายการ
โอ้
เดี๋ยวแพนกล้องเป็นรายการเดี๋ยวแพนกล้อง
เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆเทปหน้าครับผมจานเด็ดดารา